สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายบอล7Mครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันเสาร์ที่ 22 กุมภาพันธ์ ปี 2568 ครับที่จะมีอยู่ 4 คู่ 2 มุมนะครับสำหรับวันนี้ครับคู่แรกครับเป็นพรีเมียร์อังกฤษครับเอเวอร์ตันพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเวลา4ทุ่มตรงครับคู่ต่อมาครับเป็นพรีเมียร์อังกฤษเช่นเดียวกันครับอาร์เซนอลพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับคู่ต่อมาครับเป็นพรีเมียร์อังกฤษครับอาสตันวิลล่าพบกับเชลซีครับเวลาตี 3ตรงครับคู่ต่อมานะครับลาลิกาสเปนครับเรอัลมาดริดพบกับบาร์เซโลนาครับเวลาตี 2:45 นครับ
โอเคครับ ขอฝากสนับสนุนเว็บไซต์อย่าง Ball7m ครับ สามารถดูวิเคราะห์ดูดวง ดูสถิติทุกอย่างรวมครบจบในเว็บเดียวแล้วครับ หากใครที่สนใจก็อย่าลืมฝากตัวฝากใจให้กับบอล 7M ด้วยนะครับผม ไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผม
ส่วนคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์บอลพรีเมียร์อังกฤษครับรองเอตันพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทอฟฟี่เหลืองเงินเอเวอร์ตันเปิดสนามกูดิสันพาร์ครับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดสำคัญทั้งสองทีมต้องการคะแนนเพื่อเป้าหมายที่แตกต่างกันครับเอเวอร์ตันต้องการทำแต้มเพื่อหนีโซนท้ายตารางส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการชนะเพื่อลุ้นพื้นที่โซนยุโรปครับผลการเจอกันนะครับผลการเจอกันล่าสุดในวันที่1ธันวาคมปี2567ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านถล่มเอเวอร์ตันไป4-0สถิติการเจอกัน6เกมหลังสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะรวด6นัดเลยครับอย่างไรก็ตามครับภาพรวมเอเวอร์ตันสร้างความลำบากให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เช่นกันในบางเกมครับในทางฝั่งเอเวอร์ตันครับเดวิดมอยกุนซือของเอเวอร์ตันครับสตาร์ทีมในวันนี้นะครับจะได้ตัวของดูไลดูกุเล่พ้นโทษแบนกลับมาอย่างไรตัวปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บอย่างเช่นโดมินิกคันเวิร์ดเรวินเดไวท์แม็กนิวอามันโดโบรยาครับคาดว่าเอเวอร์ตันจะมา6-4-2 3-1ครับเน้นเกมลุกริมเส้นและความเร็วของเยสเปอร์ลิสตอมและแจ็คเฮริสันและสองเกมวันนี้ครับใช่ทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับรูเบนอโมริมกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับยังคงมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายครับลุซันโดมาติเนสเมสันเมาส์ลุกซอคาดการณ์ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมาระบบ3-4-2-1ครับโดยเน้นเกมรับที่เหนียวแน่นรอจังหวะสวนกลับฝากความหวังไว้ที่รามุสฮอยลุนในการเล่นสกอร์ในแดนหน้าเกมในวันนี้ครับฟอร์สุดครับเอเวอร์ตันอันดับที่14ในพรีเมียร์อังกฤษ6เกมหลังสุดชนะ4เสมอ1แพ้1ฟอร์มชนะ4เกมจาก5เกมนัดหลังสุดในลีกในบ้าน6เกมหลังสุดชนะ2เสมอ2แพ้2ไม่แพ้กันบ้าน2เกมติดแล้วครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับที่15ครับในพรีเมียร์อังกฤษฟอร์ม6นัดหลังสุดชนะ2เกมเสมอ1เกมแพ้3เกมแพ้ในนัดล่าสุดครับไม่ชนะ2เกมติดแต่ฟอร์มเกมเยือน6นัดหลังสุดชนะ2เสมอ1แพ้3แพ้ในนัดล่าสุดครับในเกมนี้ครับเอเวอร์ตันกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีครับเล่นในบ้านซีริกันเจอกันช่วงหลังเป็นรองครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอย่างชัดเจนแต่สถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยแตกต่างออกไปครับเอเวอร์ตันมีความมั่นใจมากขึ้นต้องการคะแนนเมื่อหนีโซนตกชั้นครับขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับฟอร์มยังไม่แน่นอนครับมีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่หลายรายเลยครับเกมนี้ครับว่าเอเวอร์ตันเปิดเกมบุกเข้าใส่ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมาเน้นเกมรับรอสวนกลับครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ่ะด้วยศักยภาพของทีมปีศาจแดงยังคงประมาทไม่ได้ครับเกมนี้โอกาสออกได้ทั้ง3หน้าเลยครับสกอร์ได้ครับเอเวอร์ตันชนะ2-1แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเสมอ1-1ครับฟันธงครับวางเอเวอร์ตันครับส่วนคู่ต่อมานะครับเป็นการวิเคราะห์บอลพรีเมียร์อังกฤษครับระหว่างอาร์เซนอลพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับปืนใหญ่อาร์เซนอลเตรียมเปิดบ้านเอมิเรตสเตเดียมและการเยือนของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดลอนดอนดาร์บี้มีความหมายของทั้งสองทีมอาร์เซนอลต้องการ3แต้มเพื่อลุ้นแชมป์ส่วนเวสต์แฮมยูไนเต็ดทำอันดับขึ้นพื้นที่โซนยุโรปครับผลเจอกันนะครับผลงานเจอกันล่าสุดในพรีเมียร์ลีกวันที่30พฤศจิกายนปี 2567 บุกไปถล่มเวสต์แฮมยูไนเต็ดมา 5-2 ครับสถิติการเจอกัน6นัดหลังสุดอาร์เซนอลเหนือกว่าอย่างชัดเจนเลยครับชนะ3เสมอ1แพ้2อย่างไรก็ดีครับการพบกันทั้ง2ทีมยังมีประตูเกิดขึ้นอีกเยอะครับและคาดการณ์ได้ยากครับสวัสดีนะฝั่งอาร์เซนอลครับมิเกลเตต้าครับกุนซือของอาร์เซนอลครับยังมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่หลายรายครับไม่ว่าจะเป็นบูกาโยซาก้ากาเบรียลมาร์ติเนลลี่กาเบรียลเชซุสขุมกำลังรายหลักอื่นเนี่ยก็พร้อมลงสนามครับคาดว่าอาร์เซนอลจะมาหนวก4-3-3 ครับเน้นเกมรุกเต็มตัวครับใช้ความเร็วของราฮิมเซอร์ลิงแล้วก็เอนโดทอซ่าในการเจาะแนวรับของคู่แข่งครับในเรื่องฝั่งเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเกรแฮมพอตเตอร์กุนซือของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเกมนี้ไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเขาเพิ่มเติมครับนอกเสียจากมิคาอินอันโตนิโอนิคลาสฟุครูสยังไม่หายดีครับคาดการณ์ว่าเวสต์แฮมจะมา4-2-3-1 ครับเน้นเกมรับเหนียวแน่นรอจังหวะสวนกลับเดลครับพึ่งความสามารถเฉพาะตัวของจารอดโบเวนและก็โมเมดคูรูสและลังสกอร์เกมวันนี้ฟอร์มล่าสุดนะครับอาร์เซนอลอันดับที่2ในพรีเมียร์ลีก6นัดหลังสุดชนะ4เสมอ2แพ้0ชนะ3เกมนัดหลังสุดครับฟอร์มในบ้าน6นัดหลังสุดชนะ4เสมอ2แพ้0ชนะ2นัดหลังสุดเวสต์แฮมยูไนเต็ดอันดับที่16ในพรีเมียร์ลีกฟอร์ม6นัดหลังสุดชนะ1เสมอ1แพ้4ไม่ชนะมา4เกมติดครับแพ้2นัดหลังสุดครับฟอร์ม6เกมหลังสุดชนะ2แพ้4ไม่ชนะใครมา4นัดหลังสุดครับแพ้4นัดรวดเลยครับในเกมนี้ครับอาร์เซนอลฟอร์มกำลังร้อนแรงเล่นในบ้านเหนือกว่าเวสต์แฮมอย่างชัดเจนครับฟอร์มตกอย่างน่าใจหายครับแม้ว่าเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์อย่างไรก็ดีครับด้วยความมั่นใจของกำลังหลักของอาร์เซนอลเหนือกว่าน่าจะครองบอลมากกว่ามีโอกาสเก็บชัยชนะได้ไม่ยากครับเวสต์แฮมมาเน้นเกมแล้วรอสวนกลับครับด้วยฟอร์มที่กำลังย่ำแย่โอกาสที่จะต้านเกมรุกของปืนใหญ่ดูจะเป็นเรื่องยากครับสกอร์ได้ครับอาร์เซนอลชนะ3-1ครับฟันธงครับต่ออาร์เซนอลครับคู่ต่อมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟอร์มพรีเมียร์อังกฤษครับระหว่างแอสตันวิลล่าพบกับเชลซีครับซึ่งไม่งานแอสตันวิลล่าเปลี่ยนเปิดบ้านวิลล่าพาร์คแล้วการมาเยือนของสิงห์บลูเชลซีในศึกพรีเมียร์อังกฤษคู่เบ้งแมตช์ประจำสัปดาห์ทั้งสองทีมต่างก็ต้องการชนะเพื่อเป้าหมายที่แตกต่างกันครับผลงานเจอกันนะครับเกมล่าสุดในพรีเมียร์อังกฤษวันที่1ธันวาคมปี67ครับเชลซีเปิดบ้านชนะแอสตันวิลล่าไป3-0ครับสถิติการเจอกันหกนัดล่าสุดบ่งชี้ว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างสูสีแต่เชลซีเหมือนจะทำได้ดีกว่าเล็กน้อยในการเจอกันในช่วงหลังครับอย่างไรก็ดีครับในบ้านของแอสตันวิลล่าเขาก็เคยสร้างความลำบากให้กับเชลซีได้เช่นกันสถิติฝั่งแอสตันวิลล่าครับอูไนเอเมรี่กุนซือของแอสตันวิลล่าทำผลงานได้ไม่คงเส้นคงวาในช่วงหลังครับเกมนี้จะขาดผู้เล่นหลายรายครับเช่นเปาโลตอเรสบุคาก้าคามาร่ารอสบัครีที่มีการบาดเจ็บคาดว่าจะแอสตันวิลล่าจะมา6-2-3-1ครับในรุกริมเส้นและความสามารถของตัวโอริวัตกินในแดนหน้าครับในฝั่งเชลซีครับวินเซนโซมาเลสกากุนซือของเชลซีพาทำผลงานได้ย่ำแย่ในช่วงหลังเฉพาะเกมเยือนไม่ชนะใครเลยครับขาดผู้เล่นคนสำคัญหลากหลายรายครับอย่างเวลลี่ฟอฟาน่าเบอร์นัวบาริซิลโนนี่มาดูเกที่บาดเจ็บอยู่รวมไปถึงนิโคโรมูริชที่ติดโทษแบนครับคาดว่าเชลซีมา 4-2 หรือ 3-1ครับโดยจะเน้นรับเกมรุกเราจังหวะสวนกลับโดยเร็วครับมีความหวังฝากที่คริสโตเฟอร์คูคูในแดนหน้าครับผลสุดครับแอสตันวิลล่า9ในพรีเมียร์ลีกฟอร์ม6นัดหลังสุดชนะ2เสมอ3แพ้1ไม่ชนะมา2เกมติดหลังสุดชนะ2เกมฟอร์มในบ้าน6นัดหลังสุดชนะ2เสมอ3แพ้1ไม่ชนะมา2นัดหลังสุดครับเชลซีอันดับที่6ในพรีเมียร์ลีกฟอร์ม6นัดหลังสุดชนะ2เสมอ1แพ้3ไม่ชนะมา6นัดหลังสุดแพ้2นัดหลังสุดฟอร์มเกมเยือน6นัดหลังสุดเสมอ1แพ้5ไม่ชนะใครมา6เกม6นัดหลังสุดแพ้3เกมในเกมนี้ครับแอสตันวิลล่าได้เปรียบจากการเล่นในบ้านต้องการชัยชนะกลับขึ้นมาเองขณะที่เชลซีครับมีเกมเยือนที่ย่ำแย่ครับต้องการคะแนนทำอันดับขึ้น พื้นที่ยุโรปเกมนี้แอสตันวิลล่าเนี่ยเปิดเกมรุกเข้าใส่ส่วนเชลซีเน้นเกมรับรอเกมสวนกลับครับอย่างไรก็ตามครับความได้เปรียบการเล่นในบ้านความกระหายชนะของสิงห์บลูครับทำให้เชื่อว่าแอสตันวิลล่ามีโอกาสได้เบียดชนะได้ในที่สุดครับแต่ไม่ง่ายขนาดนั้นครับเพราะเชลซีต้องการคะแนนเช่นกันสกอร์ได้ครับแอสตันวิลล่าชนะ2-1ครับฟันธงครับหวังแอสตันวิลล่าเสมอครับส่วนคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์บอลลาลิกาสเปนครับระหว่างลาสพัลมาสพบกับบาร์เซโลนาครับยูดีลาสพัลมาสเปิดบ้านสนามกีฬากรานคานาเรียรับการมาเยือนของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาในศึกลาลิกาและสำคัญทั้งสองทีมต้องการแต้มเพื่อเป้าหมายที่แตกต่างกันลาสพัลมาสหวังเพื่อขยับโซนตกชั้นส่วนบาร์เซโลนาต้องการชนะเพื่อรักษาตำแหน่งจ่าฝูงครับผลงานเจอกันล่าสุดลาลิกาสเปนเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายนปี 2524 ครับบาร์เซโลนาผิดก๊อกค่ายคาบ้านต่อลาสพัลมาส 1-2 สถิติการเจอกันของล่าสุดบาร์เซโลนาเหนือกว่าเล็กน้อยครับชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับตอนที่ฝั่งลาสพัลมาสครับเดียโก้มาร์ติเนสกุนซือของลาสพัลมาสทีนี้ทำผลงานได้ย่ำแย่ในช่วงหลังไม่ชนะเข้ามา 6 เกมติดแล้วครับเกมนี้ได้ผู้เล่นอย่างโรดิโอเอซูโกซานโดรรามิเรสพ้นโทษแบนกลับมาครับแต่ยาขาดตัวของสกอตแมคเคนนาติดโทษแบนรวมไปถึงคีเรียนโรดิเกชโคเช่กัมปาน่าที่บาดเจ็บอยู่ครับคาดว่าลาสพัลมาสจะมาโด4-2 หรือ 3-1 ครับโดยเกมรับที่เหนียวแน่นและรอจังหวะสวนกลับมีความฝากความหวังไว้ที่โอลิเวอร์แม็กเบอร์นีและในแลน่าและล่าสุดของเกมนี้ครับในทางฝั่งบาร์เซโลนาครับฮันดิสเตอร์ฟลิกครับผมกุนซือของบาร์เซโลนาทำงานได้ดีเยี่ยมเลยครับเกมนี้เนี่ยจะได้ตัวของเฟรมินโลเปสพ้นโทษแบนกลับมาแต่ยังขาดตัวของมาร์คอันเดรเทสเกนที่บาดเจ็บอยู่ทั้งหมดคาดว่าจะมาบวก4-2 หรือ 3-1 ครับแนวรุกเนี่ยเต็มตัวแน่นอนครับเกมนี้ใช้ความสามารถเฉพาะตัวของโรเบิร์ตเดวันดอฟสกี้แล้วก็ลามินยามาในแดนหน้าและล่าสุดของเกมวันนี้ครับฟอร์มสุดครับลาสพัลมาสอันดับที่17ครับฟอร์มล่าสุดชนะ0เสมอ1แพ้5ไม่ชนะมา6เกมติดแพ้3เกมฟอร์มในบ้าน6นัดหลังสุดชนะ1เสมอ2แพ้3ไม่ชนะบ้าน3เกมติดแล้วครับบาร์เซโลนาอันดับที่1ลาลิก้าครับฟอร์มล่าสุดนัดหลังสุดชนะ4เสมอ1แพ้1ชนะ4เกมติดต่อกันฟอร์มของนัดล่าสุดชนะ4เสมอ2แพ้0ชนะ3เกมล่าสุดครับในเกมในการลาสพัลมาสกำลังอยู่ในช่วงย่ำแย่ครับต้องการรับมือกับทีมจ่าฝูงบาร์เซโลนาเนี่ยฟอร์มกำลังร้อนแรงแม้ว่าลาสพัลมาสจะเล่นในบ้านได้ดีครับแต่ด้วยฟอร์มการเล่นที่เป็นรองอย่างชัดเจนสถิติการเจอกันเนี่ยบาร์เซโลนาดูเหนือกว่าอย่างชัดเจนเกมนี้ครับบาร์เซโลนาเป็นฝ่ายครองบอลมากกว่าบุกเข้าใส่ตามสายครับส่วนที่คาดครับลาสพัลมาสแพ้1-3ครับฟันธงครับต่อบาร์เซโลนาครับการวิเคราะห์บอลในก็ขอจากเบลนี้ครับหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกผมในการวิเคราะห์บอลในก็ขอจากเบลนี้ครับสวัสดีครับผม